ท่านวรศิษฎ์ เลียงประสิทธิ์นะครับสิบห้านาทีเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวรศิษฎ์ เลียงประสิทธิ์ครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสตูลพรรคภูมิใจไทย ท่านประธานครับวันนี้ผมจะขออภิปรายพรบงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนที่มีความเกี่ยวเนื่อง กับกระทรวงแรงงาน ทุกท่านครับวันนี้ถ้าเราเปิดในเล่มงบประมาณที่พวกเราได้รับกันเนี่ยเล่มขาวคาดแดงเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงแรงงานทั้งหมดจริงๆเนี่ยตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทกลมๆดูเหมือนเยอะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านเนี่ยเราถูกแบ่งเป็นสองก้อนใหญ่ๆก้อนแรก ก็คือเงินประกันสังคม ห้าหมื่นหกพัน เกือบหมดแล้ว นะครับ ยังเหลืออีกประมาณ ห้าพันสองร้อย ล้านเนี่ย ถูกส่งไปที่กระทรวงครับเอาไปบริหารในสี่กรมสี่หน่วยงาน ตั้งแต่สำนักปลัดกรมการจัดหางานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานรวมไปถึงกรมสวัสดิการ แล้วไม่ใช่ว่าจะสามารถใช้ได้เต็มที่ ห้าพันสองร้อย นี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่า ห้าพันสองร้อย เนี่ย เป็นงบที่เป็นรายจ่ายประจำ เป็นงบค่าที่พัก ให้กับข้าราชการไปถึง สี่พัน เหลือที่เป็นงบดำเนินงานและเป็นงบลงทุนจริงๆเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท หนึ่งพันสองร้อย ล้านนี่เอามาทำอะไรบ้าง หนึ่งพันสองร้อย ล้านเนี่ยเอามาดูแลพี่น้องแรงงานที่อยู่ในประเทศ ซึ่งรวมๆแล้วเรามีแรงงาน อยู่ประมาณ สี่สิบ ล้านคน ก่อนหน้านี้มีหลายท่านบอกครับว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเปรียบเสมือนกับ เป็นกระดูกสันหลังของชาติ แต่สำหรับพี่น้องแรงงานในวันนี้ผมขออนุญาตบอกว่าเขาเป็นเปรียบเสมือนเส้นเลือด ที่วิ่งไปหล่อเลี้ยงทั้งชาติ ปริมาณมากกว่าคนครึ่งหนึ่งของประเทศครับ แต่ได้รับการจัดสรรงบประมาณในการมาใช้จัดการเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท เฉลี่ยแล้ว คนละ สามสิบบาท ทำอะไรได้ นี่คือคำถามที่ผมอยากจะถามไปยัง สำนักงบประมาณ ที่สำคัญครับวันนี้ พวกเราบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ กำลังพัฒนา เรามีแนว ในการพัฒนาในการลงทุนเศรษฐกิจที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างด้วยกัน ยกเว้นอย่างเช่นครับขอโทษครับอย่างเช่น เขตเศรษฐกิจพิเศษ อี อี ซี ที่เราเริ่มทำกันมาตั้งแต่ในสมัยที่แล้ว เรามีภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่แข็งแรงที่สามารถสร้างเม็ดเงิน มหาศาล รายได้ที่เราได้จากการท่องเที่ยวโดยเฉพาะการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามารวมๆแล้วเนี่ย เกือบจะเท่ากับงบประมาณรายรับรายจ่ายประจำปีของประเทศด้วยซ้ำไป ท่านประธานครับคำถามก็คือว่าแล้วเรามีแรงงาน พร้อมที่จะรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจนี้แล้วหรือยัง แล้วแรงงานมีศักยภาพเพียงพอ พร้อมรองรับแล้วหรือยัง ไปดูครับวันนี้ อี อี ซี นะครับหลังจากที่มี อี อี ซี เข้ามา วันนี้ประเทศไทยเนี่ยมีความต้องการตลาดแรงงานในส่วนของตลาดดิจิตอล robot เอ ไอ พวกนี้ เป็นเทรนด์ใหม่ครับประมาณ เจ็ดหมื่น ตำแหน่ง ล่าสุดกระทรวงได้ของบประมาณผ่านสำนักงบไป ในการที่จะอบรมในการที่จะสร้างความพร้อมให้กับแรงงานกลุ่มนี้ ได้มาทั้งสิ้น เจ็ดพัน ตำแหน่ง หรือว่าหนึ่งในสิบเท่านั้นเอง คำถามก็คือแล้ว เมื่อไหร่ ที่มันจะพร้อม มาดูภาคการท่องเที่ยวครับวันนี้เราต้องการบุคลากรแรงงานด้านการท่องเที่ยว ตัวเลขกลมๆอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น อัตรา แล้วปัจจุบันเรามีเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน อัตราเลยครึ่งมายังขาดอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครับ ท่านลองจินตนาการภาพตามผมว่า ในขณะที่เรามีทรัพยากรบุคคลแบบนี้ ยังไม่พร้อม ยังไม่เต็มที่ขนาดนี้เรายังสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติกว่า สามพัน สามล้านล้านบาท แล้วถ้า ทรัพยากรบุคคลเราพร้อมล่ะครับ มันจะสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศได้มากมาย ขนาดไหน อันนี้ฝากไว้ให้ผู้มีอำนาจคิดนะครับ คำถามต่อไปก็คือแล้วจะทำยังไง ให้มันพร้อมล่ะ ย้อนกลับมาดูนิดนึงครับที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้รับจัดสรรงบประมาณมาทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เป็นงบรายจ่ายประจำที่ต้องใช้ทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทเศษ กับปริมาณแรงงาน สี่สิบ ล้านคนที่เราต้องการที่จะ up level upskill ขึ้นไป เฉลี่ยแล้วเหลือ สิบสาม บาท ต่อคน สิบสาม บาทต่อคนอย่าว่าแต่อะไรท่านประธานครับวันนี้ เดินเข้าร้านข้าวมันไก่นี่ ได้แต่ข้าวนะครับ ไก่กับน้ำซุปนี่ไม่ได้ แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะพร้อม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำนักงบประมาณควรที่จะเห็นความสำคัญของกระทรวงแรงงานมากกว่านี้ และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่ากระทรวงแรงงานได้รับการจัดสรรงบประมาณที่เพิ่มขึ้นสามารถทำงานได้ เต็มพื้นที่และมีประสิทธิภาพมากขึ้นสิ่งที่ จะได้ ต่อไปก็คือเรื่องของ การถกเถียงกันเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำณวันนี้ไตรภาคีรวมไปถึงกระทรวงเอง ก็ได้มีการพูดคุยกันเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็มีการกำหนดสูตรใหม่ จำแนกตามพื้นที่ที่มีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนี้ต้องขอกราบท่านรัฐมนตรีนะครับ แต่ว่าถ้าเราสามารถพัฒนาฝีมือแรงงานของเราขึ้นไปได้ ไอ้คำถกเถียงกันที่บอกว่าวันนี้เราควรจะต้องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหรือไม่ต้องขึ้นเนี่ยมันจะจบไปทันทีบางคนอยากขึ้นบางคนไม่อยากขึ้นแน่นอนครับถ้าขึ้นไปเนี่ยแรงงาน ดีใจแน่แต่ในระยะสั้นครับเพราะสิ่งที่ตามมาก็คืออัตราต้นทุน การผลิตจะต้องสูงขึ้นราคาสินค้าสูงขึ้นและเงินเฟ้อ ตามมาแล้วทำไมเราถึงไม่ พัฒนาคุณภาพแรงงานของเราเราได้งานมากขึ้นมีคุณภาพงานมากขึ้น ค่าแรงได้มากขึ้น วินทั้งคู่ครับ ท่านประธานครับ คนอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมอยากจะให้กระทรวงแรงงานเข้าไปดูแลเป็นพิเศษ ก็คือกลุ่มที่มีความเปราะบางกลุ่มด้อยโอกาสรวมไปถึงกลุ่มที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล กลุ่มคนพวกนี้กระทรวงดูแลอยู่แล้วครับเข้าไปทำอยู่แล้ว แต่ว่ายังน้อย ที่ว่ายังน้อยไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากทำเขาอยากทำครับ แต่ว่างบประมาณที่จัดสรรมาเนี่ยมันน้อยเหลือเกิน นะครับผมมีโครงการอยู่ สองสาม โครง ที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบและอยากจะให้กระทรวงขยาย นะครับแล้วต้องบอกไปยังสำนักงบนะครับอยากจะให้จัดสรรงบประมาณมาให้เพิ่มเติมที่จะดูแลคนกลุ่มนี้ ยกตัวอย่างเช่น โครงการ กำลังใจ นะครับ โครงการกำลังใจเนี่ยเป็นโครงการที่เข้าไปสนับสนุนส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำรวมไปถึงสถานพินิจ ก่อนที่จะพ้นโทษออกมาแน่นอนครับทุกคนเคยทำผิด และเมื่อเขาได้ชดเชยได้ชดใช้ความผิดของตัวเองไปแล้วเนี่ย หลายคนออกมา มันน่าเศร้าอย่างหนึ่งครับว่าเขาจะมีตราบาปติดตัวตราบาปที่โดนยัดเยียด บอกว่าเขาคือคนคุก ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ค่อยมีคนจะรับ ซึ่งก็ว่าเขาไม่ได้ครับเพราะว่า ความจำเป็นความเหตุผลแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยที่สุดครับ ถ้าเขาได้มีอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ช่างไฟช่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยออกมาถ้าไม่มีงานทำเขายังสามารถทำงานเลี้ยงตัวเองได้ เขาก็จะไม่กลับไปอยู่ในวงจรแย่ๆแบบเดิม แต่กลับกันถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็ต้องกลับไปอยู่ในวงจรแบบเดิมครับ โครงการที่สองเป็นโครงการที่มีชื่อว่าโครงการอบรมอาชีพให้กับโรงเรียนตชด ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับท่านประธานครับตชดเนี่ย ไม่มีหรอกครับในเมือง มีแต่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลบางพื้นที่เนี่ยต้องเดินทาง สามสี่ ชั่วโมงบางพื้นที่รถก็ยังขึ้นลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงแรงงานก่อนหน้านี้ได้เข้าไปดูว่าในพื้นที่มีความต้องการอะไรบ้างและอยากจะให้ส่งเสริมอาชีพอะไรและเข้าไปส่งเสริม ยกตัวอย่างเช่นมีการส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งเลี้ยงผึ้งชันโรง สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับ คนที่อยู่บนดอย นะครับ หรือแม้กระทั่งการเข้าไปส่งเสริมอาชีพช่างไฟฟ้า ช่างยนต์ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอาไปสอนช่างยนต์ช่างไฟฟ้าเนี่ยแล้วเขาจะไปสมัครงานที่ไหนบนดอยมันจะมีไหม ท่านอย่าลืมนะครับว่าด้วยความที่เป็นพื้นที่ห่างไกล เครื่องจักรยานพาหนะรวมไปถึงไฟฟ้าในบ้านเนี่ย เวลามันมีปัญหาทีนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้เราไม่สามารถซ่อมมันได้พื้นฐานด้วยตัวเองเนี่ย ลำบากนะครับ สามสี่ ชั่วโมงกว่าจะเดินทางเนี่ยลำบากมาก เพราะฉะนั้นอยากจะให้ส่งเสริมเรื่องนี้ให้เพิ่มขึ้น โครงการสุดท้ายเป็นโครงการที่ มูลนิธิขาเทียมได้ขอกรอบความร่วมมือมายังกระทรวงแรงงานในการอบรม สร้าง ช่าง ทำอุปกรณ์ สนับสนุนผู้พิการ วันนี้ขาดครับ ที่สำคัญก็คือในการทำในการที่จะผลิตช่างออกมาหนึ่งคนเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการอบรมค่อนข้างนาน รวมไปถึงมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น ก็เลยขอสนับสนุนมายังกระทรวงแรงงานซึ่งกระทรวงแรงงานสนับสนุนไปแต่ก็ได้ในอัตราที่ค่อนข้างต่ำครับเพราะว่างบประมาณมี อย่างจำกัดจริงๆ โครงการนี้นอกจากจะเพิ่มอัตราการจ้างงาน ให้แล้ว นะครับ ก็ยังขยายโอกาสให้ผู้พิการสามารถเข้าถึงอุปกรณ์การช่วยเหลือ ได้มากขึ้นด้วยผมก็ยังอยากจะบอกว่าอยากจะบอกผ่านไปยังสำนักงบประมาณนะครับทั้งสามโครงการเป็นโครงการที่ มีประโยชน์และควรที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมเป็นโครงการในพระราชดำริ อยากที่จะพิจารณาเรื่องของความสำคัญเรื่องพวกนี้ เพราะเป็นคนกลุ่มเปราะบางที่ ไม่ค่อยมีคนเหลียวแล ท่านประธานครับเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะหยิบยกขึ้นมาอภิปรายก็คือเรื่องของ Big Data หรือว่าฐานข้อมูลที่พวกเราคุยกันมา วันนี้กระทรวงแรงงาน รวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่มีความเกี่ยวข้อง กับแรงงานในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะจากกระทรวงศึกษาจากกระทรวงอวจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากบริษัท หน่วยงานต่างๆในทุกๆเรื่อง ความต้องการแรงงานประเภทที่มีความน่าสนใจ หรือแม้แต่กระทั่งการอบรม รวบรวมมาแล้ว แต่แน่นอนครับในการทำ Big Data เนี่ยเป็นการ set up ระบบที่ต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูง ล่าสุดกระทรวงแรงงานได้ของงบประมาณไปรู้สึกว่าจะมีประมาณ ห้าถึงหก โครงการ แต่ก็ได้รับมาเพียง แค่ สอง โครงการเท่านั้นเอง นะครับให้มาก็ดีแล้วครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณทาง สำนักงบประมาณ แต่ถ้า สนับสนุนมากกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง นะครับเพราะว่ายิ่งเราทำระบบนี้เสร็จเร็วเท่าไหร่ ผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องแรงงานก็จะมากขึ้นเท่านั้นครับ ท่านประธานครับวันนี้ ผมก็อยากจะฝากทั้งสามเรื่อง นะครับไปยัง คณะรัฐมนตรี รวมไปถึง สำนักงบประมาณ ให้ได้พิจารณานะครับและผมเองก็ขอยืนยันตรงนี้ว่าผมเอง เห็นด้วยครับ กับร่างพรบงบประมาณ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉบับนี้ครับขอบพระคุณครับ